สวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูหมูงูงูปลาปลาครับผม สำหรับงูงูปลาปลาคลิปนี้ก็จะพามาดู ของเล่นใหม่ของครูหมูนะครับ เพิ่งจะได้มาวันนี้ แกะกล่องกันเลย <laughs> ก็เหมือนที่ครูหมูเคยบอกไว้ตั้งแต่เริ่มทำคลิปใหม่ๆนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีรายได้จาก YouTube เข้ามาแล้วครูหมูจะซื้ออุปกรณ์กล้องมาสะสมไว้นะครับ เราจะเลือกใช้เลือกซื้ออุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้งานนะครับ แล้วก็ราคาที่มันไม่แพงไม่สูงมากเกินไปนะก็ครูหมูจะสะสมมาเรื่อยๆนะจากกล้องหนึ่งตัวสองตัวสามตัวมานะก็คือเลือกที่มันเหมาะกับการใช้งานนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้เองครูหมูก็สั่งอุปกรณ์มาเพิ่มเติมนะครับ นี่ อันนี้เพิ่งจะแกะออกจากลังนะครับนะเขามาส่งพัสดุวันนี้ครูหมูใช้วิธีการ อ่าโอนจ่ายสั่งจาก Lazada นะครับใบเสร็จจาก Camera City สาขารามอินทรานะครับ อันนี้เป็นใบรับประกันเนาะ ใบเสร็จด้วยใบรับประกันด้วยเขาบอกว่าหนึ่งปี รับประกันหนึ่งปีนะครับ มาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ นี่อันนี้ออมชอบ <laughs> อันนี้ออมชอบนะครับเป็นก๊อกแก๊กอันนี้เป็น Saramonic พุ้ย อันนี้เป็น Saramonic ไม ใช่ป่าวะ Saramonic blink ห้าร้อย pro b สอง b สอง นะครับ นะของเขาก็จะมีอ่าเป็น บี ทู กับไม่มี B นะครับ อันนี้เป็น บี ทู ก็คือว่ามีไมค์สองตัวนะครับ อันนี้เป็นไมค์หนีบปกเสื้อ เป็นไมค์ wireless นะครับ เป็นไมค์ wireless ขนาดจิ๋วหนีบปกเสื้อ ใช้สำหรับการถ่ายงานถ่ายคอนเทนต์ที่มีการพูดเยอะๆนะครับ อย่างเช่นครูหมูเนี่ยนะครูหมูมีพูดเยอะๆเนี่ยครูหมูก็จะจำเป็นมากสำหรับอันนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการเสียงที่มันชัดอยู่ตลอดนะครับ อย่างเวลาที่ครูหมูใช้กล้องตัวเนี้ยถ่ายเดินไปเดินมา อ่า ส่วนใหญ่ครูหมูจะอยู่หลังกล้อง ก็ไมค์มันหันหลังให้ครูหมู มันก็จะไม่ชัดนะครับนะก็เสียงก็จะชัดแค่แค่ข้างหน้านะครับ ทีนี้ครูหมูก็จะมาใช้ตัวนี้เสริมนะครับ อันนี้เป็นไมค์หนีบปกเสื้อนะครับจริงๆเป็นไมค์เขาเรียกว่าไมค์ wireless ไมค์ wireless ขนาดเล็กนะครับนะแต่ว่ามันใช้หนีบปกเสื้อทั้งทั้งตัว ทั้งตัวรับได้เลยนะครับอ่าปกติที่เราเห็นนักข่าวใช้หรือว่า ดาราใช้นั่นน่ะเขาก็จะมีอ่ามีตัวรับเอ้มีตัวส่งสัญญาณ ประมาณโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งเนี่ยนะหนีบไว้ข้างหลังนะครับ สังเกตดูเวลาที่ดาราเขาถ่ายหนังหรือว่าถ่ายรายการอะไรต่างๆเขาต้องการเสียงพูดเขาต้องการเสียงพูดจากดาราหรือจากพรีเซนเตอร์เขาก็ต้องใช้ไมค์ wireless นะครับ ถ้าเป็นดาราแสดงละครเนี่ยเขาจะซ่อนไว้นะครับ ซ่อนไว้ในเสื้อ แต่ถ้าเป็นรายการพิธีกรข่าวหรือพวกอะไรต่างๆเขาจะไม่ซ่อนนะครับเขาจะหนีบไว้ให้ให้เห็นเลยนะแล้วก็โยงสายมาข้างหลัง แล้วก็หนีบไว้ข้างหลัง ตอนที่ไปถ่ายรายการช่องเจ็ดนะครูหมูก็ครูหมูก็ติด wireless นะครับ ทั้งสี่คนก็จะติดไมค์ wireless หมดเลยนะครับ ที่ไปออกรายการอะไรน่ะ นะราคาลดพอดีนะครับ ปกติแล้ว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พอเราสั่งใน Lazada มันก็จะมีลดเขาหักนู่นหักนี่ออกอย่างเช่นหักประกันอย่างเงี้ย บางทีมันประกันศูนย์ประกันล้านอะไรเงี้ย ถ้าหักประกันศูนย์ออกราคามันก็จะถูกลงนะครับ เหมือนกล้องหลายๆตัวที่ครูหมูซื้อมานะครูหมูก็จะไม่ได้ซื้อประกันศูนย์นะยกเว้นเจ้า จี เก้าห้า ตัวนี้นะครับ จี เก้าห้า ตัวนี้ไปซื้อที่ Big Camera เขาก็จะใช้ประกันศูนย์ ราคาก็จะเป็นราคาเต็มๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นโปรนะครับ นี่กล่องข้างในสวยงามเลยนะครับ กล่องข้างในค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็แกะจากตรงนี้ตึ๋มนี่ รอยแกะชัดเจน อืม ว้าว อันนี้ก็เป็น ใบรับประกันสินค้าต่างๆมีสติกเกอร์ Saramonic ด้วยนะครับ ไมค์ตัวนี้น่าจะเป็นไมค์ Saramonic ตัวแรกที่คุณหมูซื้อนะ ปกติคุณหมูจะซื้อไมค์ Boya นะครับไมค์ Boya เพราะว่าเราชอบแบรนด์นี้คุณภาพเขาดีนะครับ ปิ้งนี่แกะออกจากกล่องครับประมาณนี้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น อ่าข้างล่างมันหนีบมาสภาพนี้นะครับนี่ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น กล่องอะไรไม่รู้น่าจะเป็นที่ชาร์จแหละคิดว่า อ่าหมดแล้วนะครับหมดแล้ว มีฟองน้ำมีโฟมหุ้มมาอย่างดี ผมอุ้ย dead cat ครับผมแมวตายขนแมวครับ dead cat อ่าอันนี้เป็นไมค์ที่แถมมากับไมค์ Boya อันนี้เป็น dead cat dead cat ก็คือผ้าขนแมว ใช้หุ้ม นะแต่ว่าอันนี้เป็นขนแมวสังเคราะห์นะครับไม่ใช่ขนแมวจริงนะ นะถ้าเป็นขนแมวจริงคุณหมูอยู่ไม่ได้นะ <laughs> แพ้ขนแมวนะครับ นี่อันนี้ขนแมวน้อยอันนี้ขนแมวใหญ่นะครับ อ่าอันนี้จะแถมมากับ Saramonic นะครับ ถึงสองอัน อ่าแล้วก็สิ่งที่แถมมาอีกก็เป็น หัว หัวแจ็ค สามจุดห้า นะครับอันนี้เป็นสามขีดอันนี้เป็นสี่ขีดนะนี่จะน่าจะใช้เสียบกับสมาร์ทโฟน ไอ้พวกสี่ขีดเนี่ยน่าจะใช้เสียบกับสมาร์ทโฟนได้นะครับแล้วก็จะมีตัวไมค์ ว้าวชอบอ่ะ มีตัวไมค์ เราเรียกว่าแถมเหรอไม่ไม่คุณหมูจะไม่เรียกว่าแถมนะครับเรียกว่ามันเป็นเซตของมันมา ตัวไมค์สองตัว นี่ แล้วก็อันนี้เป็นแจ็คที่เสียบกับกล้องนะครับ อ่า แจ็คที่เสียบกับกล้อง อันนี้เป็นสามก็เลยสามขีด ถ้าเป็นสี่ขีดนี่จะเสียบกับสมาร์ทโฟนนะครับ หมดยังข้างในอ่ะยังไม่หมดครับผม ว้าว มีหัวอุ๊บเป็นหัวทองด้วย หัวอันนี้เป็นหัว ยู เอส บี อันนี้เป็น ยู เอส บี Type C อันนี้เป็น Micro ยู เอส บี ครับผมอันนี้เป็นหัว Micro ยู เอส บี อ่ะอันนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับนึกไม่ออกจริงเรามาดูพระเอกของมันนะครับทีนี้โอ้โหขนแมว เนี่ยเวลาจะแพ้ขนาดขนแมวปลอมผมยังแพ้เลย <laughs> นี่ตัวไมค์จะอยู่ในนี้นะครับทั้งเครื่องส่งและเครื่องรับ วิ่งโอ้โห มีกล่องอีกชั้นหนึ่งข้างในครับผม โอ้คันจมูก แพ้ขนแมว ขนาดขนแมวปลอมยังแพ้เลย เห็นไหมครับ นี่มีกล่องและกล่องข้างใน สรุปว่าเราได้สามกล่องสี่กล่องแล้วนะกล่องแรกเป็นกล่องพัสดุหีบห่อมาด้วยกล่องของมัน เสร็จแล้วก็ได้กล่องอันนี้ อยู่ข้างในก็เป็นกล่องนี้นะครับกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับอ่ามาดูข้างนอก ข้างนอกก็จะเป็นหัวเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับใช่ป่ะอ่าใช่ หัวเสียบ ยู เอส บี Type C ใช้สำหรับการชาร์จไฟนะครับ แล้วก็พอเปิดออกมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับกด ต้องบังหน้าเราไว้ นี่กดตัวนี้ปุ๊บก็เปิดได้ นี่ ท่านผู้ชมเห็นก่อนผมอีกเนี่ย โอ้โห โอเคประมาณนี้อุ้ย ลืมไปว่ามันจะหลุด อู้หลุดลงไปนี่ฮาเลยเนี่ย นี่ครับอุ้ยไฟขึ้นด้วย ว้าว ยังไม่ทันที่เสียบไฟเลยไฟขึ้นแล้ว ก่อนที่จะซื้อเนี่ยครูหมูก็ไปดูรีวิวมาหลายเจ้านะครับดูหลายเจ้ามากนะครับเพราะว่าไมค์อันนี้เราต้องคิดให้ดีก่อนนะครับในเรื่องของ wireless ไมค์เนี่ยจะเป็นไมค์หนีบหัวกล้องหรือไมค์ไมโครโฟนที่ใช้คอนเสิร์ตใช้ พูดในชีวิตประจำวันก็ตามมันจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยจุดด้อยของมันที่ทำให้ครูหมูตัดสินใจนานมากกว่าจะซื้อเราตัดสินใจมาครึ่งปีเอาจริง นะอันตัวเนี้ยมันออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราตัดสินใจมาประมาณครึ่งปีแล้วว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อนะครับข้อเสียที่ทำให้ครูหมูตัดสินใจยังไม่ซื้อเลยก็คือ สัญญาณมันชอบขาดสมมุติว่าตากล้องเดินตามหลังเราแล้วเราหันหลังให้ตากล้องเนี่ย ถ้าตัวเราบังสัญญาณไม่ สัญญาณขาดนะครับเสียงเสียงจะขาดหายเลยเพราะนั้นต้องไม่มีอะไรมาบังต้องไม่มีอะไรมาบังสัญญาณนะครับมันถึงจะเสียงไม่ขาดนะครับ นะนี่คือข้อเสียข้อเดียวแหละที่ที่ทำให้ครูหมูตัดสินใจนานว่าจะซื้อไม่ซื้อแต่ว่าล่าสุดก็ที่ตัดสินใจซื้อก็เพราะว่ามันจะมีอยู่ channel YouTube ของ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเป็นตากล้องมืออาชีพนะครับตัดต่อสวยมากนะเป็นคนชอบรีวิวอุปกรณ์พวกนี้นะแล้วก็ตัดต่อสวยมากคลิปที่ครูหมูไปเจอของเขาก็คือเขาไม่ได้รีวิวตัวนี้นะแต่เขาใช้ไมค์ตัวนี้สลับรีวิวถ่ายงานของเขาก็คือเขาใช้โดยที่เขาไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเขาใช้ตัวนี้เราเห็นมันหนีบอยู่ที่คอเขาเราก็เลยมั่นใจว่าเฮ้ยขนาดมืออาชีพขนาดโปรขนาดนี้เขายังใช้เลย นะเราก็เลยเออโอเคเราต้องมั่นใจเขาแล้วแหละว่าเราจะซื้อมาใช้อะไรประมาณนี้ครูหมูก็เลยซื้อมานะครับตัดสินใจซื้อวันนั้นเลยนะสั่ง Lazada เรียบร้อย <laughs> นะอ่ะมาดูกันข้างในก็จะมีตัวส่งตัวส่งเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ผม อาร์ เอ็กซ์ อันนี้ใช้ติดหนีบกับกล้อง นี่หนีบกับกล้อง อ่ะเดี๋ยวจะหนีบให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวครูหมูเอากล้องมา กล้องที่ครูหมูจะใช้เป็นพรีเซนเตอร์ในรอบนี้ก็จะเป็น Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ นะครับตัวนี้บอกเลยพระเอกของวง <laughs> แม้ว่าเราจะซื้อ Lumix จี เก้าสิบห้า มาแพงกว่าเยอะนะครับราคา จี เก้าสิบห้า ตัวเนี้ยก็ซื้อตัวนี้ได้สองตัวเลย แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งตัวนี้เพราะว่าตัวนี้คือพระเอกเลยภาพสวยคมชัด สิ่งที่ทำให้เราติดใจตัวนี้ก็คือมีระบบ automatic ที่ฉลาดมากนะครับคือถ่ายรูปสวยเองอ่ะโดยเราไม่ต้องปรับอะไรเลยเพราะว่าทีมงานเราไม่ชอบปรับนะครับนะอยากจะเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายเลยถ่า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 ยไปนะถ้ามองมาปรับอะไรอยู่เราไม่ทันหรอกนะครับเราไม่ใช่มืออาชีพขนาดนั้นนี่ Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ อันนี้เป็นตัว รับสัญญาณน่าจะ อ่าใช่จริงๆด้วย นี่ครับผม ปิ๊ง ติดเรียบร้อยครับผม นี่หลังจากที่เราเคยใช้ไมค์ใหญ่เถอะทะ เสร็จแล้วก็น่าจะ line out เข้ามาใช้สายสามขีดนะครับนี่คือสายสามขีดนะ อ่ะ line out ไปแล้วก็ต่อเข้าไปที่ ตัวไมค์เอ้ยตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องที่เราจะใช้ต่อก็ต้องเป็นกล้องที่ สามารถเสียบไมค์แยกได้ด้วยนะครับนะไม่ใช่เอากล้องที่มี ที่ไม่เสียบไมค์แยกมาต่อมันก็ต่อไม่ได้อยู่ดีนะครับนี่เรียบร้อยครับผมเหลือแค่ที่ครูหมูไม่ชอบก็คือครูหมูต้องเก็บไอ้นี่ เก็บให้มันสั้นลง ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาก็แถมอันนี้มาอยู่ นี่เรียบร้อยเก็บงานเรียบร้อยครับผม แค่นี้ก็ได้ไมค์ที่กระชับกระทัดรัดนะครับ นะส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวส่ง ตัวส่งก็แบบนี้ ในตัวส่งมันจะมีไมค์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะเราจะหนีบปกเสื้อแบบนี้เลยก็ได้ นี่หนีบปกเสื้อแบบนี้แล้วก็พูดเลยก็ได้นะครับนะหรือไม่ก็ ต่อสายแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวครูหมูจะมาลองให้ฟังทั้งสองแบบว่าแบบไม่เสียบไมค์ก็คือใช้ไมค์จากตัวนี้เลยกับ เสียบไมค์แบบไหนจะ เสียงดีกว่ากันนะครับนะ แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยเสียบไมค์กันนะครับนะ เขาก็จะหนีบไปแบบนี้เลยง่ายๆดีนะครับ หลังจากที่เราแกะออกมามันจะมีไอ้ที่ไอ้ตัวนี้ป้องกันไอ้นี่ด้วยป้องกัน การชาร์จเองนะเพราะว่าในตัวนี้มันจะมี มันคือที่ชาร์จนะครับไอ้ตัวนี้มันคือที่ชาร์จพอเราเอาเสียบกลับเข้าไปในเนี้ย มันจะชาร์จไฟได้เลย เนี่ยเห็นไหมพอไฟมันขึ้นมันจะชาร์จไฟได้เลยแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ชาร์จนะครับเพราะว่า เขาใช้พลาสติกซีลป้องกัน ชาร์จการชาร์จอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองว่ามันมีไฟหรือเปล่า เฮ้ยแบตเต็มเว้ย แบตเต็มครับผม อ่าได้ครับแบตเต็ม อ่าเปิดสองตัวเลย ข้อดีของอันนี้ก็คือมีแจ้งสถานะแบตแล้วก็แจ้งสถานะเสียงนะครับ โลโลโล โล เฮ้ยได้ได้ อ่ะตอนนี้มาแล้วเหมือนเขาจะเจอกันแล้วนะครับนี่ เขาเจอกันแล้วอ่าไอ้สาม ก็คือไอ้ตัวนี้เขาจะเป็นแสดงสถานะว่าเจอไหมเข้าไหมอะไรประมาณนี้นะครับเสียงติดไหมสัญญาณเป็นไงอะไรประมาณนี้ Language English Mute Key Enable ไม่ mute ครับ Backlight Mode อ่ะเดี๋ยวให้ไปเรียนรู้วิธีใช้มันแล้วกัน โอเคเดี๋ยวคุณหมูจะสลับเอาใส่ตัวนู้นนะครับ โลโล เฮ้ยเสียงเข้าเว้ย
ทดสอบ ทดสอบ
อ่าเสียงเข้านะครับ ทีนี้ครูหมูก็จะหนีบไป อ่าในห้องนี้ระยะไกลสุดเป็นสิบสองเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้กล้องมันระยะไกลที่สุดเลยนะครับ ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ครูหมูใช้ไมค์ B-Link ไม่ใช่ดิ Saramonic blink บี ทู นะครับตอนนี้กำลังรีวิวเสียงอยู่ทดสอบเสียงอยู่นะไม่รู้เสียงเป็นไง นะเท่าที่มองไปที่จอนี่ตอนนี้ เสียงยังเต็มหลอดอยู่นะครับ เสียงยังเต็มหลอดอยู่ข้างใน ตอนนี้ระยะประมาณ หกเมตร นี่ตรงนี้หกเมตรนะครับครูหมูถอยมาหกเมตรแล้ว แล้วก็จะถอยไปเรื่อยๆนะครับ ถอยไปเรื่อยๆทดสอบทดสอบสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ถอยมาระยะประมาณ แปดเก้า เมตรแล้วนะครับใกล้สุดห้องแล้ว อ่าให้สุดห้องเลยแล้วกัน นะ ตอนนี้ระยะประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับนะสิบเอ็ด เมตร นะห่างไกลถึงสิบเอ็ด เมตรเป็นไงบ้างไม่รู้ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับนะ ห้องดนตรีห้องนี้ก็เป็นห้องที่ระยะ นะสิบสอง เมตรนะครับนะความยาวห้องทั้งหมดสิบสอง เมตรคุณหมูก็จะลองดู ว่ามัน เสียงสัญญาณมันเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ ไม่มีอะไรมากีดขวางสัญญาณมันแล้วทีนี้คุณหมูก็จะลอง พุง <laughs> คุณหมูก็จะลองหันหลังนะครับหันหลัง ทดสอบครับตอนนี้หันหลังให้กล้องนะครับนะก็จะมีตัวมาบังนิดนึงหันหลังให้กล้อง หนึ่ง สอง สามสวัสดีครับนะตอนนี้เรามารีวิวไมค์ ไมค์นี่ปกเสื้อนะครับไมค์ Saramonic blink ไมค์ wireless นะครับไมค์ Saramonic blink อ่ารุ่น บี ทู นะครับรุ่น บี ทู อ่าตอนนี้คุณหมูก็เดินมาในระยะสิบเอ็ด เมตรเรียบร้อยถ้าเกิดจะให้ได้สิบสอง เมตรคุณหมูต้องเดินทะลุกำแพงออกไปนะครับ อ่าปึ้งเป็นไงก็ไม่รู้นะอ่ะตอนนี้หันหน้าแล้ว หันหน้าใส่กล้องแล้วสัญญาณน่าจะได้รับเต็มๆนะครับ นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะเสียงเป็นไงไม่รู้เดี๋ยวเราไปฟังข้าง ไปฟังอ่าในเครื่องกัน เดี๋ยวคุณหมูจะ เสียบไมค์นะครับนะเสียบไมค์โอ้เกลียดพุงตัวเองว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเสียบไมค์นะครับ เสียบไมค์ตึ้ม แล้วก็จะเอาใส่กระเป๋ากางเกงไว้เลย โล โลโลอ่ามาอยู่นะครับ เอาใส่กระเป๋ากางเกงไว้เลยทำไมเรารู้ได้ไงว่ามันมา นี่ครับเวลาที่สัญญาณมันมามาแรงหรือไม่แรงมันก็จะขึ้นเป็นรูปคลื่นแบบนี้ครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามอ่ะสมมติเราหนีบปกเสื้อสิ หนึ่งสองสามสวัสดีครับใส่กระเป๋ากางเกงไว้ ตึ้มแล้วก็หนีบปกเสื้อนะครับ ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมารีวิวไมค์ Saramonic blink ห้าร้อย รุ่น บี ทู นะครับน่าจะเป็น blink ห้าร้อย Pro ด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิด นะ blink ห้าร้อย รุ่น บี ทู ก็คือมีเครื่องส่งสองเครื่องเครื่องรับหนึ่งเครื่องนะครับ นะตอนนี้คุณหมูก็ใช้การเดินอันนี้ก็ไม่น่าจะต้องกังวลเรื่องของตัวบัง นะตัวบังไอ้สัญญาณขึ้นนะครับนะเพราะว่าคุณหมูใช้ใส่เครื่องรับใส่เครื่องส่งไว้ในกระเป๋ากางเกง นะครับนะไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนนะเครื่องเครื่องส่งมันก็น่าจะหาเจอ นะไม่มีปัญหายกเว้นเราเดินตะแคงฝั่งเนี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ครูหมูกำลังมารีวิว นะนะคงไม่มีพิธีกรคนไหนพี่เลนเดินตะแคงเข้าข้างตลอดนะครับทดสอบทดสอบ อ่ะอันนี้หมดไปแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวเราต้องเขียนตัวเลขไว้หรือเขามีปะมีเครื่อง A กับเครื่อง B หรือเปล่ามีบอกไหม ไม่มีบอกนะครับ ไม่มีบอกว่าเครื่องไหนคือเครื่อง A กับเครื่อง B นะครับ งั้นเราก็ต้องเขียนแปะไว้เอง เนาะ จะได้รู้ถ้าสัญญาณเครื่องไหนไม่ดีจะได้รู้นะครับ Made in China ครับผม Made in China นี่คือประเทศจีนนะครับแต่ถ้าเป็น Made in China นี่คงเป็นประเทศไทยนะครับผม นี่แบบนี้เวลาไปออกงานแต่วงเราก็ติดไว้ที่ รถไอ้นี่ได้เดี๋ยวเนี่ย นี่ติดไว้ที่เครื่องนึง ติดไว้ที่รถเครื่องนึง <laughs> เออให้มันรับสัญญาณนะน่าจะเท่ดีนะครับ อ่าโอเคคงไม่ทำอย่างนั้นนะครับ อ่าทีนี้คุณหมูก็จะมาทดสอบว่าเวลาที่เราเอาเข้าใกล้ปากหรือว่าเอาออกห่างปากเนี่ยนะสัญญาณเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับมาลองดูว่าเพราะว่าคุณหมูสังเกตเห็นว่าบางเจ้าเนี่ยเสียงเขาแตก นะอย่างเช่นช่องจอห์นนี่มือปราบนะที่คุณหมูดูอยู่บ่อยๆนะครับเขาก็จะใช้ไอ้เจ้า Blink เป็นรุ่นเก่ารุ่นแรกเวลาที่เขาพูดอ่าของพี่จอห์นนี่เขาก็จะเสียงเขาดังอ่ะนะเสียงมันก็เลยแตกของครูหมูก็เหมือนกันครูหมูเป็นอีกคนหนึ่งที่เวลาพูดพูดจริงๆจังๆอ่ะเสียงเสียงจะดังนะครับเดี๋ยวครูหมูจะลองพูดดูทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับช่องประถมอินดี้ช่องประถมอินดี้ก็จะมีทีมงานเด็กๆวงดนตรีนะครับมาให้ความสุขความสำราญกับท่านเป็นประจำนะครับอ่ะลองมาห่างๆประมาณนี้สำหรับช่อง Baby Tip เองก็เป็นการเก็บตกจากช่องประถมอินดี้นะครับท่านจะได้เห็นบรรยากาศนะภายหลังงานหรือภายก่อนงานหรือภายในงานที่ไม่ได้ตัดลงที่ช่องประถมอินดี้นะครับนะคุณหมูก็จะนำมาลงไว้ที่ช่อง Baby Tip ให้ท่านดูประจำนะครับอ่ะตรงนี้ ส่วนช่องครูหมูงูงูปลาปลานะครับก็จะเป็นการนำเสนอในส่วนของที่เวลาที่ครูหมูอยากทำงานอะไรคนเดียวที่ไม่มีทีมงานเด็กๆมามาร่วมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเผื่อใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้ในวิธีการเรียนการสอนของครูหมูนะครับโอเคประมาณนี้ อ่ะน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเรียบร้อยแล้ว นะก็ น่าจะคุ้มค่านะครับเวลาที่ครูหมูใช้ อ่าซื้อซื้ออุปกรณ์มาใช้ในการถ่ายทำ YouTube ของช่องเราอ่ะอ่ามันก็คิดว่าคุ้มค่าทุกอย่าง บางอย่างอาจจะพังเร็วไปหน่อย <laughs> แต่ก็คุ้มค่านะครับนะบางอย่างอาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้ามันบางทีเห็นครูหมูรีวิวมาแล้วปุ๊บแต่ไม่เห็นออกคลิปเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอยู่เบื้องหลังก็ได้นะครับเป็นของที่อยู่เบื้องหลังก็ได้อย่างเช่นพวก GoPro อะไรพวกนี้ ครูหมูแนะนำว่าเด็กๆนะครับเด็กๆก็ ถ้าใครอยากจะทำ YouTube ตามช่องประถมอินดี้แล้วก็ครูหมูกลัวมากเลยเรื่องเรื่องเด็กๆจะอยากจะได้ของได้อุปกรณ์ตามเราอย่างเงี้ยนะไม่แนะนำนะครับครูหมูไม่แนะนำให้ให้เด็กๆไปซื้อตามนะเพราะว่า อุปกรณ์บางอย่างมันราคาแพงนะครับไม่ต้องไปขอพ่อแม่ซื้ออะไรเยอะแยะมากมายนะครับนะยกเว้นเราจะ หาเงินได้เองแล้วนะถึงจะไปซื้อได้นะครับนะอย่างเราหาเงินเองไม่ได้แต่ว่าเรามีความฝันที่อยากจะทำ YouTube อย่างเงี้ยนะบางทีมันก็เวอร์เกินตัวไปนะครับอย่างที่ครูหมูซื้อได้เนี่ยเพราะว่าครูหมูมีมีเงินเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเงินจาก YouTube เข้ามา support เข้ามาช่วยนะครับ นะในส่วนของเด็กๆทีมงานแต่วงหรือเด็กที่มาถ่ายคลิปเงี้ยเราก็ให้เขาแบ่งให้เขาด้วยอยู่เป็นประจำนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะส่วนที่ครูหมูซื้อมานี่ก็เพราะว่าเราเราอยากอยากจะนำมา อัปเกรดนะอัปเกรดคุณภาพของช่องเราให้มันดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการรีวิวการใช้งานแล้วก็คุณภาพคุณสมบัติของมันแบบละเอียดละเอียดก็ มีหลายช่องที่ทำไว้นะครับนะครูหมูมาคุยให้ฟังเฉยๆว่าของที่มันดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะเราก็ใช้ <laughs> เราก็ซื้อมาใช้นะครับเพราะว่าครูหมูเป็นคนซีเรียสเนาะก่อนที่จะซื้ออะไรมาเราต้อง นะตรวจสอบคุณภาพหรือหาดูรีวิวหาดูนะคนที่ทำไว้อะไรก่อนนะว่ามันดีขนาดไหนถึงซื้อมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องครูหมูงูปลานะครับอยากดูกิจกรรมของเราแบบเต็มๆก็ไปดูได้ที่ช่องประถมอินดี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลา ลา